สวัสดีค่ะลูกๆชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูดวงเดือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในบทที่3นะคะในเรื่องของการเมืองการปกครองของไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าในส่วนของการเมืองการปกครองของไทยทั้งในส่วนของ ที่เป็นส่วนท้องถิ่นนะคะในระดับแค่ท้องถิ่นของเรา แล้วก็ในระดับประเทศเนาะ มีความเหมือนความต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนะคุณครูจะสรุปจากใบความรู้นะคะให้ลูกๆได้ดู โดยการเรียนนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะดูในหนังสือนะคะใช้หนังสือเรียนชั้นสังคมศึกษาชั้นป .6 แล้วก็ใบความรู้ที่คุณครูส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเนาะนักเรียนสามารถดูได้นะคะเดี๋ยวเรามา ดูแล้วก็มาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของการเมืองการปกครองของไทยนะคะ รูปแบบการเมืองการปกครองของไทยในปัจจุบันเนี่ยเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งเรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะคะ แล้วก็ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครองได้นะคะ ก็มีทั้งการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งการออกเสียงแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนะคะ เราก็มีสิทธิ์ได้ ระบบประชาธิปไตยนะคะเป็นแบบไหนก็คือเป็นระบบการปกครองที่ ถือมติของปวงชนนะคะเป็นส่วนใหญ่หรือถือเสียง ข้างมากเป็นส่วนใหญ่ แล้วเราก็จะต้องรับฟังนะคะเหตุผลของเสียงส่วนน้อยด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะเอาเฉพาะเสียงส่วนใหญ่ แต่เราลืมส่วนน้อยไป เราก็ต้องฟังเหตุผลของเสียงส่วนน้อยด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดนะคะการปกครองของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชนเนาะประชาชนนะคะมีสิทธิ์มีอำนาจด้วยนะคะตรงนี้ มาดูนะคะผังอำนาจในการบริหาร หรือเราเรียกว่าอำนาจอธิปไตยนะคะอำนาจอธิปไตยเป็นแบบไหน ก็คืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศที่มาจากประชาชนนะคะ โดยอำนาจอธิปไตยก็จะแบ่งออกเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายตุลาการนะคะ แบ่งออกเป็น3ส่วนนะลูก ซึ่งฝ่ายนิติบัญญัติก็จะประกอบด้วยรัฐสภานะคะ ก็จะมีสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภานะคะ ในส่วนของอำนาจบริหารก็จะเป็นในส่วนของรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนะคะ อำนาจตุลาการก็คืออำนาจของศาลซึ่งก็จะประกอบด้วยศาลต่างๆนะคะศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองศาลยุติธรรมศาลทหารนะคะ นี่คือเราเรียกว่าอำนาจอธิปไตยนะคะเป็นอำนาจสูงสุด อำนาจอธิปไตยนะคะมีความสำคัญในการปกครองนะคะเพราะว่าเป็นรากฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของชาตินะคะ นี่อำนาจนิติบัญญัตินะคะใครเป็นคนใช้ ก็คือรัฐสภาเมื่อกี้ที่คุณครูบอกไปนะคะ อำนาจการบริหารก็จะเป็น อำนาจในการบังคับใช้กฎหมายบริหารนะคะประกาศโดย ประกาศโดยคณะรัฐมนตรีนะคะ คนที่ใช้อำนาจในการบริหารก็จะประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีนะคะ ส่วนอำนาจตุลาการก็คืออำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะ ซึ่งศาลจะเป็นผู้ใช้อำนาจนี้นะคะ นี่ในส่วนของแผนผังนะคะ การบริหารราชการแผ่นดิน ในส่วนของการบริหารราชการแผ่นดินก็จะมีการบริหารส่วนกลางนะคะ ส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่น การบริหารส่วนกลางคืออะไรก็คือ สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวง ทบวง กรมนะคะ อันนี้เราเรียกว่าการบริหารราชการส่วนกลาง ในส่วนของภูมิภาคก็จะแยกออกมาเป็นจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ในส่วนท้องถิ่นนะคะ ส่วนท้องถิ่นก็จะประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คืออบจ. องค์การบริหารส่วนตำบลก็คืออบต.เทศบาลนะคะ องค์กรปกครองส่วน องค์กรการปกครองพิเศษ หรือที่เราเรียกว่ากรุงเทพมหานครและก็เมืองพัทยานะคะ นี่แต่ละส่วนนะเราก็ต้อง ทำความเข้าใจนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ เรามาดูในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ พี่ป.6 นะจะต้องรู้นะลูก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีอยู่ 4 ประเภทนะคะ ที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ ก็คืออบต.อบจ.เทศบาล การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเนาะเหมือนเราตรงนี้เราอยู่ในตำบลคลองเหเราก็จะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองคลองเหนะคะ บทบาทหน้าที่ของส่วนท้องถิ่นนะคะเขาก็จะต้องดูแลในระดับของท้องถิ่นนะคะ ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมท้องถิ่นดูแลถนนหนทางไฟฟ้าประปานะคะ การจัดการแผนงบประมาณในการพัฒนาท้องถิ่น การบำรุง ดูแลรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา นะคะ ทางการศึกษา การท่องเที่ยวในท้องถิ่นนะ นี่ก็คือบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะต้องดูแลและก็พัฒนาท้องถิ่นตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะ นี่คือในส่วนของท้องถิ่นนะลูก ต่อไปนะคะ รัฐบาล รัฐบาลทำอะไรบ้าง รัฐบาลก็จะเป็นในดูแลในส่วนของระดับประเทศเลยนะคะ ก็คือคณะบุคคลที่ใช้อำนาจอธิปไตยนะคะกำหนดนโยบายบริหารประเทศ มาจากไหนล่ะรัฐบาลก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะคะ นักเรียนยังเลือกตั้งไม่ได้ เรามีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนเนาะเราชี้แนะพ่อแม่ของเราได้ กระตุ้นพ่อแม่ของเราเวลาเขามีการเลือกตั้งเนาะว่าให้ไปเลือกตั้งนะคะ แล้วการเลือกตั้งเราซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้ไหมลูกเขามาแจกเงินให้ไม่ควรรับเลยนะคะ เราก็ต้องช่วยกันเลือกคนดีเข้าไปบริหารบ้านเมืองของเรานะคะ การเลือกตั้งครั้งแรกของประเทศไทยนะคะเกิดขึ้นเมื่อ วันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2476 นะคะตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 นะคะโดยประเทศไทยเรานะคะเป็นแบบรัฐสภาเดียวหรือที่เรียกว่าสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบันก็ยังใช้แบบนี้อยู่นะคะ ผู้ใช้อำนาจในการบริหารเราเรียกว่าคณะรัฐบาลนะคะที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะอำนาจตุลาการเป็นอำนาจด้านการใช้ ให้ความยุติธรรมในการพิพากษาคดีต่างๆใครเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในระบบประชาธิปไตยคะก็คือประชาชนในชาตินั่นเองพวกเราทุกคนนี่แหละนะคะ ประชาชนมอบอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจรักษาอำนาจธิปไตย อำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและก็ตุลาการให้กับ พระมหากษัตริย์นะคะเป็นผู้ลงนามพระปรมาภิไธยในการออกกฎหมายแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและศาลพิจารณาพิพากษาคดีภายใต้พระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์นะคะ นี่หน้าที่ของรัฐบาลนะคะ ก็ดูแลในระดับประเทศเลยนะคะดูแลรักษาปกป้องอธิปไตยนะคะคุ้มครองนะคะพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกระดับ ส่งเสริมการลงทุนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะจัดสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานแก่ประชาชนทั้งประเทศเลย อำนาจเห็นไหมรัฐบาลนะคะต้องดูแลมวลรวมทั้งประเทศเลยอันนี้คุณครูก็เปรียบเทียบให้พวกเราดูเนาะรัฐบาลกับส่วนท้องถิ่นนะคะนี่เห็นไหมถ้าเป็นรัฐบาลก็จะครอบคลุมทั้งประเทศเลยนักเรียนเดี๋ยวศึกษาได้ในใบความรู้ที่คุณครูสรุปไปนะลูก นะคะ เมื่อกี้เนาะเรานะคะรู้ในรูปแบบการเมืองการปกครองแล้วนะคะทีนี้เรามาดูว่าการส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่นและก็ประเทศเราสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะคะประชาธิปไตยมีส่วนสำคัญทำให้ท้องถิ่น มีความเป็นระเบียบวินัยนะคะทำให้ประเทศมีความสงบสุขเจริญก้าวหน้าแล้วก็มั่นคง เนาะเพราะว่าคำว่าประชาธิปไตยที่ครูบอกไปเนาะเราต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่แล้วเราไม่ลืมเสียงส่วนน้อยนะคะเราจะต้องไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันพูดกันด้วยเหตุและผลนะคะ นี่ บทบาทและความสำคัญในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะตามระบบประชาธิปไตย การใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งตามระบบประชาธิปไตยนะคะ เป็นประโยชน์มากกับประเทศชาตินะคะเพราะจะทำให้เรารู้จักใช้สิทธิ์และก็หน้าที่ของเรานะคะเป็นการส่งเสริมการปกครองระบบการปกครองของประเทศให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะก็เท่ากับว่าเรามีส่วนร่วมนะคะทางประชาธิปไตยนะคะ ประโยชน์นะคะของการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง มีอะไรบ้าง ก็คือเป็นการมีส่วนร่วมในการเมืองการปกครองนะคะ เป็นการมีโอกาสเลือกบุคคลเข้าไปเป็นตัวแทน ก็คือเราสามารถที่จะเลือกสรรคนดีนะคะ คนที่คิดว่าไปเป็นตัวแทนแทนเราได้ในการบริหาร ประเทศชาติมีกฎมีระเบียบนะคะ ที่มีระเบียบวินัยนะคะ สามารถตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐได้ นี่คือการมีส่วนร่วมทาง การเมือง หรือว่ามีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยของเรานะคะ การใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ เป็นการขับเคลื่อนกระบวนการเปลี่ยนแปลงนะคะในประเทศของเรา นะคะ เราก็จะได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมคนดีนะคะ เข้าไปบริหารบ้านเมือง ถ้าคนดีคนมีความรู้ความสามารถไปบริหารบ้านเมือง บ้านเมืองของเราก็จะพัฒนาได้นะคะ นี่นักเรียนมีบทบาทอย่างไรบ้างล่ะในการส่งเสริมประชาธิปไตยในระดับท้องถิ่น ก็โดยการสนับสนุนให้คนในครอบครัวของนักเรียนนะคะ แล้วก็คนในท้องถิ่นเนี่ยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เราบอกคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้แล้วไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ นักเรียนก็มีบทบาทในระดับประเทศได้ยังไง ก็คอยติดตามการทำงานของ รัฐบาลนะคะ ส่งเสริมให้คุณพ่อคุณแม่ของเราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนาะนี่คือเราก็มีสิทธิ์ของนักเรียนด้วยนะคะ นี่คุณครูสรุปอำนาจอธิปไตยมาให้เราดูนะคะ คืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศนะคะ นี่อำนาจอธิปไตยนะคะอำนาจอธิปไตยก็มาจากคำว่าประชากับอธิปไตยนะคะ ประชาชนก็คือประชาชนอำนาจอธิปไตยก็คือ เป็นใหญ่นะคะความเป็นใหญ่ในการบริหารก็คือมาจากประชาชนนี่3ฝ่ายเนาะ อำนาจอธิปไตยนะคะฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการนะคะ นี่ใบความรู้นี้เดี๋ยวครูจะแทรกเข้าไปให้เราในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูในใบความรู้ที่คุณครูให้ไปประกอบกับหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ นี่แล้วก็แบบฝึกหัดในวันนี้เนาะฝากเอาไว้ด้วยนะคะนี่ ทำให้น่าสนใจนะคะ อันนี้10คะแนนนะลูก คุณครูกำหนดเหตุการณ์ว่าถ้านักเรียนจะสมัครเป็นประธานสภานักเรียน นักเรียนจะประชาสัมพันธ์ตนเองอย่างไรนะคะ เราดูซิว่าเราเนี่ย มีข้อดีอะไรเราดึงศักยภาพของเราออกมาให้ นักเรียนในโรงเรียนเห็นด้วยที่จะเลือกเรานะคะ เรา present ตัวเองยังไงให้น่าสนใจ10คะแนนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เรามาตอบคำถามความรู้นะคะ จากที่ ดูจากในใบงานในความรู้ใบความรู้ของคุณครู แล้วก็ในหนังสือเรียนสังคมนะลูกนะ พยายามตั้งใจนะคะครูจะเรียกเก็บชิ้นงานมาส่งนะคะ ในสมุดให้เรียบร้อยแต่ชิ้นงานนี้นักเรียนส่งคุณครูทางไลน์ไหมคุณครูดูก่อนนะ ในส่วนของตอนที่1นะคะ ขอให้เราตั้งใจกับการเรียนในวันนี้นะลูกนะ